สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง www.supermodelnetwork.com นะครับ ผม อาจารย์สรศกสุขลาภหรือทั่วไปเรียกกันว่าอาจารย์กล้วยนะครับก็มีประสบการณ์ในการสอนลีลาศนะมากว่า 20 ปีเกือบ 30 ปีแล้วครับนะฮะเพราะฉะนั้นก็ คร่ำหวอดอยู่ในวงการนี้มานานเพราะฉะนั้น ใครสงสัยนะฮะทำลวดลาย figure ไหนไม่ได้ติดขัดประการใดก็ปรึกษากันได้ครับนะฮะ ยินดีที่จะให้ข้อมูลนะฮะแล้วก็ คำว่าอาจารย์กล้วยนั้นไม่ได้ได้มาด้วยโชคช่วยนะครับคือเป็นฉายานะฮะคือจะทำสิ่งที่ยากเนี่ยนะให้ง่าย นะตรงกับสำนวนของภาษาอังกฤษก็คือ a piece of cake หรือว่าภาษาไทยก็คือง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก นะครับเพราะฉะนั้นก็ลองโทรมาปรึกษากันดูแล้วจะรู้ว่าผมจะมี เทคนิคมีทริคในการที่จะแก้ปัญหานะของคุณนะฮะในการที่จะเต้นลีลานะให้ประสบความสำเร็จได้อย่างไรนะครับ นะฮะเรามีวิธีการเรามีขั้นตอนนะฮะแล้วก็ มีคำอธิบายที่เข้าใจได้ง่ายนะฮะและทำได้จริงนะครับก็ทำให้ประสบความสำเร็จในการเต้นนะฮะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีใจรักในการเต้นลีลานะฮะเพราะว่าเราถือว่าอยู่ในวงการเดียวกันนะฮะก็ขอให้มีความสุขทุกคนนะครับสวัสดีครับ